โอ้ย สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอัปเดตบรรยากาศที่ตึกแดงบางซื่อจังชั่นกันนะ นี่ ข้ามถนนก่อน มุมเดิมที่เคยมา <laughs> ข้างหน้าก็เป็นของเก่าวินเทจ นี่ เยอะแยะมากมาย เดี๋ยวขึ้นไปดูเสื้อผ้ามือสองข้างบน แล้วก็มีโซนเปิดใหม่ชั้นห้าด้วย เดี๋ยวเราขึ้นชั้นสี่ก่อนไม่ โอเค โอ้ข้างหน้าเขาก็ประดับตกแต่งไว้ปีใหม่สวยงามเลย นี่นะของเก่าวินเทจด้านหน้า เข้าไปข้างในดีกว่า เดี๋ยวขึ้นไปชั้นสี่เลย ดูเสื้อผ้ามือสอง นี่เขาก็จัด สวยงามมีไฟประดับ นี่ ตรงนี้ก็มีมุมให้นั่งเล่นนั่งถ่ายรูปได้ สวยมาก นี่เนาะ โอเคขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า ไปชั้นสี่กันเลยไปค่ะ ขึ้นมาถึงแล้วของเยอะมากเลย
โอเคคืออีตะวันพอ
โอ้โห ของเยอะกว่าเดิมคนก็เยอะกว่าเดิม นี่ร้านโปสเตอร์ เทปคาสเซ็ต ร้านขายโปสเตอร์คุณลุงไม่มานะ ก็ยืด ก็ยืดเต็มเลย เออสวยอยู่ มือสองป่ะมือสอง ของเล่นตุ๊กตา อืม <laughs> อืมของเล่นโบราณขนมโบราณ ดูข้างในก่อนดีกว่า อุ้ยของเยอะมากเลยอ่ะเต็มไปหมดเลย
ไปบอกว่า
ผิดจากคราวที่แล้วเลยเนาะ
เยอะจริงถึงว่าทำไมคนมันมาเยอะ
โห วัยรุ่นเยอะ สุดติ่งมาก เสื้อยืด โอ้โหเสื้อยืดเยอะจัง ตุ๊กตาน่ารัก โอ้โห นี่โรงหนังยังอยู่นะ โรงหนังยังอยู่นะ นี่เขาฉายหนัง ทั้งพักดูหนังได้ตรงนี้ อืม เออใช้โปรเจคเตอร์ แว่นตา คนเยอะมาก วัยรุ่นตึมเลย อืม <laughs> งานยาก
ไม่คิดว่าจะเยอะขนาด
งานหยาบ <laughs> ร้อยแปดสิบ อืม ไปไม่ถูกเพราะว่าของมันเยอะมากเลย ดูดิ เสื้อยืดเต็มเลย อืม วัยรุ่นถึงมาเยอะไง เออ
นี่สวย
โอ้โหมีรองเท้าสวยๆไหมเธอ เนาะ นั่นแหละ วินเทจก็จะแรงๆหน่อย อืม สเวตเตอร์ เต็มไปด้วยเสื้อยืด สุดยอด เออ ก็มันเป็นเสื้อวินเทจ เสื้อวง ราคาดีจะตาย อืม นั้นเท่ๆอย่างนั้นเลยเว้ย <laughs> ดีงาม พระรามเก้า <laughs> เออ โอ้ยนี่ ตัวใหญ่ก็มีนะ อืม ใช่ โอ้โห แต่เราก็เคยทำมาแล้ว เสื้อยืดขาว อืม เท่มากเลย อื้อหือ แต่ละร้าน เก๋ หืม สนิเกอร์ แอร์จอแดน อืม เสื้อยืดเยอะไม่ไหว อืม เต็มคาราเบล <laughs> อืม เออเสื้อยืดนี่ต้องมาที่นี่เลย เครื่องประดับ เครื่องประดับ ผ้าเช็ดหน้าผ้าพันคอ เนคไท เสื้อยืดตรงนู้นสวยนะ เสื้อสวยๆเยอะเลย ไปทางนี้ต่อ ของเยอะจัด อื้อหือ
ดี
สุดยอดเออ
เลือกไม่ถูกสักทีก็เธอ มันตั้งใจมาซื้อนี่กูเลือกไม่ถูก
สุดมาก
เฮ้ยเหมือนเราอะชอบ
ดูวิวอีกไหม
ไม่อะ
<laughs> อืม
แมวขี่ เฮ้ย
น่ารัก โอ้โห
โอ้ยมีแต่ร้านสวยๆนั้นเลย
เออ
เตรียมมาตั้งสองพัน
ไม่พอ เพราะคนรักเสื้อยืดนี่มาสองหมื่นเนี่ย
ไม่ ไม่มีในกระเป๋า
<laughs> พอไหมสองหมื่น
อ๋อ
มีพอไหมสองหมื่น แขนยาวสเวตเตอร์แจ็คเก็ต ถุงเท้า อืม กระเป๋า รอดเหรอ เท้าผ้าใบ ยีนส์ เดินป่าตั้งแคมป์
เออ
โอ้โห เสื้อยืดเยอะจริงอ่ะ สุดมาก สวยมาก ร้านของเล่นก็ยังอยู่ อืม ก็อดซิลล่า เครื่องประดับ ของเด็ก น่ารัก
ราคา
สวยหมดแหละ ให้ดูดิ มีป้ายอยู่ ตัวเล็ก
เออ
อืม มีแต่เสื้อผ้าสวยๆ สุดยอดเลยอ่ะ แล้วเชิ้ตนี่ร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบ
โอ้ย สีที่หุ่นมันก็สวยนะ
เออ งานดีหมดเลยเนาะ อืม ของที่นี่โอเคมากเลย นี่ ห้าสิบบาทก็ม
ห้าสิบบาที
สุดยอด
งานสวยทั้งนั้นเลย วันนั้นที่ซื้อไปก็ละแถวนี้นะ
นู่นนู่น โอ้ย วัยรุ่นเยอะมาก รองเท้าหนัง
เรื่องอะไร
น่าจะเป็นหนังโป๊ หนังเอ็กซ์อะไรพวกนี้
<laughs> แฮ่
เออ
ไม่ตัดออกด้วยนะ อุ้ย
สวยมากเลยอ่ะ
นี่เกงเหรอ
สี่สิบบาทนี่ไง
เออ
เออ อืม แต่ของดีๆ สุดยอดอ่ะ อืม โอ้ มีแต่งานดีๆ บูธ
หมายถึงเสื้อ
มีกระสอบทรายด้วย
โอเค
อืม หืม เนาะสองร้อยห้าสิบ
เดี๋ยว
นี่ร้านมีเสื้อยืด นี่เสื้อวงเสื้อวินเทจแรงๆก็มีนะ ดูราคา นี่ ยอดเลยอ่ะ เออ
อืม นี่สามร้อยห้าสิบนอก
เนาะ สุดมาก อืม ขึ้นไปดูข้างบนนิดนึงเป็นโซนเปิดใหม่
ชั้นหก
นี่ชั้นห้าชั้นหกเป็นฟู้ดคอร์ทไงที่จะเปิดใหม่แต่ตรงนี้ชั้นห้าก็เปิดใหม่เหมือนกัน อืม
ที่แยกวะเนี่ย
ไม่ อืม อืม ของก็คล้ายๆกันแต่เหมือนข้างล่างมันเต็มมันก็เลยเปิดเพิ่มข้างบน อืม เสื้อยืด เนอะ เอาของเยอะเนาะ นึกว่าจะมีหน่อยหนึ่ง มองจากข้างล่างมันมันน้อยอ่ะ ร้อยเดียว ร้อยห้าสิบ สนใจไหม <laughs>
ตัวเลย
ข้างนอกเปิดอยู่นะ
อ่ะ ไม่ครับ
อืม สองร้อย
เราไม่นัวแล้วนะ อุ้ย ใหม่กิ้งเลย
ไหน
เนี่ยนารูโตะ ดูราคา
มือสอง อือหือ ตรงนี้ก็ร้อยหนึ่ง สวยนะร้อยเดียวนะ
แต่ร้อยเดียวก็น่าสน
เออ
ร้านเมื่อกี้ครึ่งเดียว
เออ ราคาดีงาม กิเลสแตก ใช่ไหม อืม เฮ้ยของเด็ก มือสองของเด็กน่ารัก มือสองเด็ก น่ารัก ตัวนิดนึง
เออรองเท้านี่
<laughs> ถุงผ้ากระเป๋า อืม ประมาณนี้ก็มีนะ ไม่ได้มีแต่วินเทจนะ อืม ร้อยเดียว อืม ไหมพรม ผ้าโพกผม อืม นี่ วินเทจอีกแล้ว น่ารัก ของเยอะไปไม่ถูกแล้วเนี่ย ไม่รู้จะไปทางไหนดี เออ หกสิบบาท หนึ่งร้อย อืม ไปดูรองเท้ารองเท้า เห็นรองเท้าร้านโน้น
สาม
ซื้อปะล่ะ <laughs> รองเท้า
เฮ้ย
แอร์จอแดน เอ้ยอะไรนะ Air Force One
เฮ้ยสีดำสวย
นี่ก็ต้องลุ้นว่ามีมีไซส์ไหม ว่าใส่ได้ไหม
ซื้อรองเท้าวิ่งแล้วคู่นะไปหาวิ่งเลย
มีแล้วรองเท้าวิ่ง
แถวนู้นมีป่าวะ
มี
ตรงไหน
ขึ้นมาดูชั้นหกเป็นโซนเปิดใหม่เป็น food court
อยู่แล้ว
ขึ้นมาก็หิวเลย โอ้ยก็มีของขายอยู่บ้างนะ ดูตรงนี้ก่อนวินเทจของแต่งบ้าน
เอา
food court อยู่ด้านหลัง อืม ของสวยอยู่นะ เออ
ไม่สวย
ของเก่าของแต่งบ้าน เหมือนข้างล่างนะ เหมือนหน้าห้างอะเนอะ
อืม
เออ ใครชอบของแต่งบ้านของเก่าก็มาตรงนี้ เดี๋ยวไป food court ดีกว่า อืม food court ที่เขาเปิดใหม่นะ ประมาณนี้
มึงเห็นชื่อร้าน ตำไรหนามแล้วเวลาเราจะสั่งเราสั่ง
<laughs> นี่เขาก็มีเมนูอยู่ นี่ไงตำไร้นามแต่มีเมนูอยู่เห็นปะล่ะอ่า
อ๋อ
ที
ร้านเขา
่ ประมาณนี้สำหรับตึกแดงจังชั่น บางซื่อจังชั่นจตุจักร ประมาณนี้แหละ พามาอัปเดตเดินเล่นกันตอนนี้ของเยอะคนเยอะมากเปิดเต็มที่แล้ว สนใจก็มาเดินเล่นกันได้
คนเยอะจริง
เออประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้
เจอกันใหม่คลิปหน้า
ปิดท้าย
ลากันตรงนี้เลยขอบคุณทุกคนสวัสดี บ๊ายบายค่ะ
ได้ค่ะ
โอ้ยอย่าลืมนะ ห้ามลืมเลย
มันเหลือหมดแล้ว
กด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง <laughs>
กดกระดิ่งเสียงไง
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไปดีกว่า